ตำรวจได้ทำการจับกุมโจร สิบแปด รายในกินซาซา กลุ่มอาชญากรวัยรุ่นที่เรียกกันทั่วไปว่าคูลูน่าในคองโก มีรายงานว่ามีการจับกุมเยาวชนและตัดสินประหารชีวิตไปแล้วประมาณ ห้าสิบ ราย นายคอนสแตนมูตัมบา รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของคองโก ประกาศว่านักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตทั้งหมดจะถูกประหารชีวิต การกระทำดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อสอนบทเรียนให้กับผู้กระทำความผิดรุ่นเยาว์เหล่านี้ คำพูดเหล่านี้ทำให้เกิดความแตกแยกในความคิดเห็นของประชาชน บางคนก็ปกป้องคูลูน่า ในขณะที่บางคนก็โทษเจ้าหน้าที่ค่ะ คนหนุ่มสาวเหล่านี้เป็นโจรในเมืองสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกเรียกพวกเขาว่าคูลูน่า คูลูน่ากลุ่มโจรส่วนใหญ่มักเป็นคนหนุ่มสาวที่ปลูกฝังความหวาดกลัวในชุมชนชนชั้นแรงงาน การปรากฏตัวอีกครั้งของพวกเขาทำให้เกิดความกังวลอย่างมากมาย เกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยและภาพลักษณ์ของเมือง กลุ่มพวกนี้ได้กระทำการข่มขืน การปล้น การทะเลาะวิวาท การแก้แค้นระหว่างกลุ่มคู่แข่งในละแวกบ้าน การฆาตกรรม การครอบครองอาวุธมีคม เป็นต้น ประชากรของกินซาซาต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ความไม่ปลอดภัยและความรุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่มีคนหนุ่มสาวรวมตัวกันเป็นแก๊งในเมือง และก่ออาชญากรรมที่น่าตำหนิ ปรากฏการณ์คูลูน่านี้ไม่ละเว้นใครเลย โดยเหยื่อไม่เพียงแต่เป็นเยาวชนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประชาชนในกินซาซาด้วย สำหรับบางคนหากไม่กระทำอะไรเลย สถานการณ์ดังกล่าวอาจส่งผลให้เกิดการสร้างเขตไร้กฎหมายในเมืองกินซาซาขึ้นได้ โดยการแทรกแซงเร่งด่วนของรัฐบาลถือว่ามีความจำเป็นอย่างมาก ที่น่าสังเกตก็คือไม่เพียงแต่มีในลักษณะกิจกรรมทางอาชญากรรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความรุนแรงของการกระทำโดยกลุ่มคนหนุ่มสาวอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสามสิบห้า ปีด้วย ทางการได้ตอบสนองด้วยการเพิ่มปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย เสริมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ และดำเนินการริเริ่มที่มุ่งเน้นฟื้นฟูเยาวชนผู้กระทำความผิดให้กลับเข้าสู่สังคม แม้จะมีความพยายามเหล่านี้ แต่ปรากฏการณ์นี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังคงยืนกรานที่จะใช้โทษประหารชีวิต คูลูน่ารุ่นเยาว์ประมาณร้อยคนถูกตัดสินประหารชีวิตในชั้นต้น ต่อมาเยาวชนเหล่านี้ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำที่มีความปลอดภัยสูง โดยเฉพาะในอังเคงกาและลูซูมู อย่างไรก็ตามยังไม่มีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้น รัฐมนตรีเผยว่าโทษประหารชีวิตจะถูกใช้เมื่อกระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว รวมถึงการขอการอภัยโทษจากประธานาธิบดีด้วย รัฐมนตรีชี้แจงว่าการเคลื่อนย้ายดังกล่าวมีความจำเป็นด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เนื่องจากนักโทษเหล่านี้ถือเป็นผู้กระทำความผิดอันตราย และมักกระทำผิดซ้ำ และท้ายที่สุดแล้วนะคะ การต่อสู้กับคูลูน่าเป็นประเด็นสำคัญ ต่อเสถียรภาพการพัฒนาของเมืองหลวงคองโก เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด เพื่อยุติกลุ่มโจร และสร้างความสงบสุขยิ่งขึ้นสำหรับผู้อยู่อาศัยในกินซาซาทุกคนค่ะ